MAZDA สอง SKYACTIV หนึ่งจุดสาม Standard เกียร์ออโต้ รถปี สองพันสิบหก ศรีสะเกษพงษ์นิเวศขายเพียง สามแสนสองหมื่นแปดพัน บาทครับ ซื้อคันนี้รับโปรโมชั่นสุดพิเศษขับฟรี เก้าสิบ วัน สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ร้านรถยนต์มือสองศรีสะเกษพงษ์นิเวศครับ ช่วง ห้า นาทีรีวิวรถพบกับผมเซลออฟครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ที่นี่ครับเราขายแต่รถสวยราคาถูก รับประกันไม่มีอุบัติเหตุ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ การันตีด้วยประสบการณ์มากกว่า สามสิบ ปีครับสำหรับลูกค้านะครับที่ซื้อกับเราไปนะครับ ตรวจพบว่ารถที่ท่านซื้อมีอุบัติเหตุมา ทางเรายินดีรับคืน และแถมค่าเสียเวลาให้ หนึ่งแสน บาทกันไปเลย เดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดคันนี้พร้อมกันเลยครับสำหรับรอบคันของ MAZDA สอง คันนี้นะครับ ในส่วนของด้านหน้าครับ มาพร้อมกระจังหน้าโครเมียมตัดเป็นสีดำนะครับ ไฟหน้าไฟท้ายสวยสภาพเดิมนะครับ พร้อมใช้งานครับ ลงมาในส่วนของล้อแม็กครับ ล้อแม็กเป็นขนาดล้อแม็ก สิบหก นิ้วนะครับ พร้อมยางใหม่สีสิ้นเลยทีเดียวนะครับ ต้องบอกว่าคันนี้สีเดิมสดไม่มีการทำสีใหม่นะครับ พร้อมใช้งาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของภายในรถคันนี้กันเลยครับ คันนี้นะครับใช้งานมาเพียง หนึ่งแสนหนึ่งพัน กิโลเท่านั้นนะครับ เรารับประกันไมล์เดิมแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ต้องบอกเลยครับ คันนี้อายุประมาณ หก ปีนะครับ เฉลี่ยแล้วใช้งานเพียง หนึ่งหมื่นหกพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ถือว่าไม่เยอะเลยนะครับ ภายในคันนี้นะครับ เป็นโทนสีดำนะครับ แผงประตูคอนโซล พวงมาลัยรวมไปถึงเบาะสภาพเดิมโรงงานพร้อมใช้งานครับ พวงมาลัยไม่ลอกไม่ขาดนะครับ มาพร้อมปุ่มกด control พวงมาลัยนะครับ ส่วนเครื่องเล่นซีดีใช้งานปกตินะครับ ในส่วนของตัวแอร์ครับ สามารถปรับทำความเย็นและความร้อนได้ด้วยนะครับ คันนี้เป็นระบบเกียร์ออโต้ และก็มีโหมดปรับเข้าเกียร์เองได้ด้วยนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจคันนี้ต้องบอกเลยว่าสภาพเดิมสวยมากๆนะครับ ครับ เรามาดูในส่วนของเครื่องยนต์คันนี้นะครับ เครื่องยนต์คันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ SKYACTIV สี่ สูบ หนึ่งจุดสาม ซีซี นะครับ ต้องบอกเลยครับว่าเครื่องยนต์ตัวนี้สภาพเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ไม่มีรอยรั่วซึมของน้ำมันเครื่องนะครับศรีสะเกษพงษ์นิเวศของเรานะครับ มีการรับประกันหลังการขายระยะ หก เดือนหรือ สองหมื่น กิโลเมตรครับ มั่นใจได้แน่นอนครับ ก่อนส่งมอบครับ เรามีช่างผู้เชี่ยวชาญตรวจเช็ค เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง ระบบแบตเตอรี่ก่อนส่งมอบให้ลูกค้านะครับสำหรับลูกค้าที่ซื้อไปนะครับ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องตามระยะรับประกันได้เลยว่าท่านใช้งานยาวๆไม่ได้ซ่อมแน่นอนครับสำหรับลูกค้าที่สนใจ MAZDA สอง SKYACTIV คันนี้นะครับ โทรสอบถามผมได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า แปด หก ศูนย์ หนึ่ง สี่ เก้า เก้า ครับ เซลออฟครับ หรือติดตามรับชมคลิปอื่นๆในช่องทางออนไลน์ แฟนเพจ Facebook รถยนต์มือสองศรีสะเกษพงษ์นิเวศครับ YouTube TikTok พงษ์นิเวศกรุ๊ปครับสำหรับคลิปนี้ผมเซลออฟต้องขอตัวลาไปก่อน พบกับผมใหม่ในคลิปหน้ารถสวยราคาถูกต้องที่รถยนต์มือสองศรีสะเกษพงษ์นิเวศครับ สวัสดีครับ